เออจะน้อยจะน้อยถาก้อนถาก้อนถาหนึ่ง <laughs> มาแล้วว่าพี่น้องบ้ยจะเบิ่งต้มหน่อไม้ข่อยป้าที่โท อยู่บ้านยายแพตตี้จ้าแพตตี้ชาแนลนะคะกินแบบบ้านๆจ้ายั่วๆมื้อนี้มีเมนู โอ้ลืมกราบสบายดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ พบกับกีฬาสภากินคนละสาวเป็น <laughs> ห่อนหน่อยหนึ่งจ้า มื้อนี้นะคะมากินข้าวอยู่บ้านยายแพตตี้เห็นบ่นี่ซุปนอคาพี่น้องเปิ้ดจะแซ่บตะนัว แล้วก็มีปลากระป๋องป๋องหนึ่งจ้าลากเอาในตู้เขา สามแม่ครัวนะคะ เออ อยู่นี่สามแม่ครัวแต่ว่าอยู่นี่เนี่ยสามขาค่ะ <laughs> มาได้จ้าปลากระป๋องยั่วๆอืม สไตล์อีหลาต้องดูดมือค่ะ นี่ข้าวเหนียวเฮาใส่เลยค่ะอย่าเบาร้ายใหญ่ห่างย่องค่ะ ยั่วๆเฮ้ยเปิดพัดลมรถมันบ่เป็นหยังดอกเฮ้ย เบอร์หนึ่งเบอร์สองก็โอ้ย สุปนอคาพี่น้องใส่ก่อนโหลด โอ้ยเป็นตาแสบคักอืม อืม ปาก
เอาบแดงไล่บ่
โอ้ก็แซ่บเขาแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ นี่เหรอ ปาก สุปนอคาเคยกินบ่ แต่เคยกินบ่นอคาอ่อนนอคาหน่อย จะเบิ่งตะข้ามข่าวพี่น้องกินตามข้ามหนึ่งแค่นไปสามมือ ดูกันหลายคนอยู่ค่ะ อืม เปเล่กับมา อืม อืม เฮ้ยไม่เห็นว่าแดงสมเนาะจับเนี่ยใส่ปากก็เลยดอก ต้มน้ำใหม่จ้ะ อืม อืมตำปลากระป๋องค่ะทางนั้นกระซิบกันอยู่ อืม แซ่บ อืมเอาทิชชู่ก่อน อืมห่อนอยู่น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาเลยทางนั้นเด้อซนซนซน อืม น้ำเก๊กฮวยจ้า โอ้ยมีแห่งยาว เบิ่งให้แย่ไข่มดแดงพี่น้องป๊าด อีหลีแย่ไข่มดแดงอีหลีแต่ที่ว่าข่อยตัวหืมหืมหืมนี่ตัวมดแดงหืมนี่ตัวมดแดงให้บ่นี่ไตตะแนนตะแนนนี่เขาแย่ไข่มดแดงกันยังว่า ได้บักหลายหนึ่ง <laughs> แกงใส่อันนั้นเนาะหน่อไม้เนาะคือสิแซ่บ ขอในเด้อจักสองสามโต ขอในเด้อจักสองสามโต
พี่เบียร์นี่กูแบบนี้แหละ
ลุงเอ้ยมึงอยู่ดีๆในเด้อลุงเอ้ย ตบมือตบตีนคักแท้น้อ จักหน่อยสิไปแย่น้ำเขาอยู่
เด็กตัวเด็กใหญ่เกิน
อืม อืม อืมก็มันแซ่บ
แซ่บแต่เนาะซุปหน่อข่า
ซุปหน่อข่าแซ่บแซ่บ ของหมักของกระเทย อืม
มักอันหน่อยแท้ล่ะ
อืมมันเป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เติบโตขึ้นไปอีก
ต้องเอา
เดี๋ยวมันก็ขยายขึ้นไปอีก อืม แซ่บปลากระป๋องก็แซ่บ
มี
อืม
กูยังไม่ได้พี อืมแกะลูกเสียง
อืม อืมแซ่บครับ แต่เขาไปเอาออกนะ เฮ้ย เจ้าของเอาอย่างจะขนมกด้วยหน้าเตาออกเนี่ยลูกข้างล่างอ่ะ ขีบออกมาโหลด ใหม่ไปแล้วป่ะจ๊ะ
บักพริกบักพริก
เอาพริกหัวหอมอยู่ในข้างในมันแม่นใหม่ไปแล้วบ่เบิ่งเฮ็ดสิเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย จะมาเป็นจังซั่นเฮ้ย อย่าเถียงเมียได้เดี๋ยวนี้นะกูโป๊ดกาหนาพี่มึงได้ <laughs> พี่เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ใหม่ใส่
เอาผี
อืม
อ้าว
อืม ตายมาแต่งนี่ก็ขมจักหน่อยพี่น้องเลย
ของมากดเอา
อืมของมากดเอา อันอื่นขมกว่านี้ก็ยังกิน อืม
อีขี้ถักขี้ถักไหนขี้ถัก
แซ่บ
เนี่ย สุ่ม สุ่มมันหนา ส่ง
โอ้ย แซ่บจักหน่อย เอ๊ะเขาเฮือนเขาจะเบิดเป็นติ๊บแล้ว จันตี้เห็นป่ะกินข้าวเฮือนเพิ่นน่ะแซ่บกว่าเฮือนตัว
ไอ้เหี้ย
ยีหลีกินข้าวอยู่เฮือนเพิ่นน่ะกินแซ่บแซ่บจนสิเบิดเป็นติ๊บแล้วกินข้าวเฮือนเจ้าของน่ะสามคำอิ่มแล้ว ตั้นนะกินข้าวอยู่เฮือนเพิ่นน่ะแซ่บจังจังว่า กินกับหยังก็แซ่บปลากระป๋องซื่อๆก็แซ่บ ย่านอยู่มื้อหน้าสิได้หอบผ้าหอบแพรไว้อยู่พี่เลย
มีหลอดถูก โอ้โทรศัพท์ไอเบียร์ไทยมา
อืม
ให้ไอเบียร์มาเล่นให้กูอ่ะ
อืม
กูว่าได้ก็กูไอเบียร์ก็เล่นมาได้มันก็เสียร้อยหนึ่งก็ยังจะมาเล่นเอง
อืม
มีเจ็ดอีกหนึ่งหกตั้งหงตั้งหวันเป็น ต้องแดงต้องแดงต้องแดง
อืม
อืม
อืม โอ้ย แขนพี่น้องเอ้ยกินข้าวใหญ่หลายฝ่าไปแย่ใครมาแล้วน้องเขา เอาอีกก้อนจะบาทนึง
ตาม ตามมาเด้อ
โอ้ยมีแห้ง อืมขูดปลากระป๋อง เอ๊ะไปถือมาแต่ใจหนึ่งจะเห็นหนาไม่ขายเลยคมยังกะมาขาย ตลาดหวยเรือประจำ ว่ากูจะเห็นหนาไม่ขายเด้บักแตงขมปานว่าของผัวจากของกะกะมาขายขมยี่หลีบ่แม่นแล้ว เขาเกิดจนเฮียจะปากหายได้ หวยตะขมเจียวของประยุทธ์กิน สามถอดเลยสื่อว่าไหนกินไปจะได้เงินพี่น้องเลยอืม อืม อืมซื้อหนีแบบก้อนก็ได้ นั่น อิ่มหรอกป้า อืม ตายมีแต่หมดแดงแดงอยู่ดีผม อืม กินข้าวเพื่อนเพื่อนเนี่ยแซ่บอีหลีจกเขาเข้าไปไวๆเบิดแล้วเขาจิ๊บนึง มื้อหน้าที่ซื้อเขาไม่เพิ่นกระสอบนึงให้เพิ่นหนึ่งมาให้สิมากินข้าวผิดเสาแรงเสาแรง เก็บเสื้อผ้าไม่อยู่พี่เลย <coughs> เข้าไปอยู่กับอยู่ <coughs> อืม ใต้ซุปนกคานี่แซ่บอีหลี พ่วมเคยกินเด้นี่ว่าอีหลีได้นี่ อืม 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 แซ่บ
เย็นเนาะ ลมกำลังพัดเย็น
อืม คำสุดท้ายละอิ่มดอกว่าไปแง่คำบแดงเขาจะบ่ทันเขา เขาจะแง่ก่อนมาแล้ว อืม แซ่บ อืม อืมขมอืมขมก็กิน อืม อ่าอิ่มวันนี้พี่น้องเอ้ยไปเลยเด้อ แง่ไข่มดแดงกันเด้อ <laughs> จ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้อีดาลาไปแล้วดิไปหาแง่ไข่มดแดงของเขากันไม่สิบ่ทันเขาผุนอยู่ในกลมหมอกลมม่วงผุนเอ๊ะมดแดงเขาเลี้ยงไว้ก็แง่เอาจนเบิด ไปหาเขากัน เออไปเลยจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อยู่หลานด้วยนะคะสวัสดีค่ะไปแล้ว ทางที่เราฝาก